สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรพยาเหลียนจู นักศึกษาจากสาขาการจัดการประชุมและนิทรรศการค่ะ ฟิล์มเป็นคนที่เรียนไม่เก่งค่ะ ฟิล์มชอบในด้านการปฏิบัติงาน ชอบในด้านการลงมือทำ ฟิล์มไม่ชอบหลักการ เพราะฟิล์มรู้สึกว่าหลักการเป็นอะไรที่ยุ่งยาก เลยชอบปฏิบัติงานมากกว่าค่ะ ทั้งนี้ในสาขาที่ฟิล์มได้เรียน ฟิล์มได้ออกไปทำงานในด้านคอนเสิร์ต เพลงพระราชนิพนธ์ และจัดงานนิทรรศการต่างๆ ยังได้เบี้ยเลี้ยงในงานต่างๆ อีกมากมาย และฟิล์มก็ภูมิใจมากที่สามารถนำเงินที่หามาได้ สามารถส่งให้ครอบครัวได้ สามารถซื้อของที่ตัวเองอยากได้ และสิ่งที่ฟิล์มทำคือความตั้งใจที่อยากจะให้พ่อกับแม่สบาย ฟิล์มเชื่อว่ามันเป็นความกตัญญูอย่างหนึ่งที่ฟิล์มทำมันได้ด้วยความตั้งใจ และฟิล์มเชื่อว่าผลตอบแทนที่จะได้กลับมา มันจะไม่มากหรือจะไม่น้อยไปอย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะ